โอเคครับ สวัสดีกันทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะครับ ประมาณ 3-4 วันนะครับ วันนี้ผมจะมาทำนะครับ ผมซ้อนนะครับ แบบรายละเอียดคลิปเต็มนะครับ ซึ่งผมขอบอกไว้เลยนะครับว่าวิธีการทำผมซ้อนใน map Brookhaven นะครับ แทบจะไม่มีใครทำได้นะครับ ผมลองดูจากคลิปนะครับ ปรากฏว่ามันไม่มีเลยนะครับ ในช่องทางคลิปเขานะครับคน เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนวิธีการทำผมซ้อนนะครับใน map Brookhaven นะครับคน โอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เรานะครับเข้าไปที่อวตารนะครับใน Google Chrome นะครับคนแล้วให้เรานะครับทำการใส่ผมซ้อนนะครับจำนวน2ชิ้นนะครับ ใส่ผมซ้อนแบบไหนก็ได้นะครับ ย้ำนะครับ ใส่ผมซ้อนนะครับ ถ้าเกิดไม่ใส่ผมซ้อนนะครับ ก็ไม่สามารถทำได้เนาะ ส่วนวิธีการทำผมซ้อนในอวตารหลักนะครับ ก็อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับเปิดตัวจุด3จุดตรงนี้แล้วก็เปิด เว็บไซต์เวอร์ชันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ให้เรากดที่อวตาร หลังจากที่เรากดนะครับมันจะขึ้นหน้านี้นะครับคน แล้วเราก็ใส่ผมซ้อนได้เลยนะครับ ใส่ผมซ้อนแบบไหนก็ได้นะครับ ถึงแม้จะน่าเกลียดนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ โอเค หลังจากที่เราทำผมซ้อนในอวตารหลักเสร็จนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรานะครับทำการกดที่ผมตรงนี้ กดที่ผมตรงนี้แล้วก็ทำการรีเซ็ตตัวเอง รีเซ็ตตัวเองนะครับ หลังจากที่เรารีเซ็ตเราก็ต้องเลื่อนตรงนี้ไปครับ ต้องเป็นหน้าหลักนี้เท่านั้นนะครับ โอเค หลังจากที่เรา รีตัวตายนะครับ เรานะครับก็ลอง test กับผมนี้ดูนะครับ จะเห็นว่ามันเป็นแค่ผมนี้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราลองกดตรงนี้นี่ ตอนนี้นะครับเรานะครับก็สามารถใส่ผมถึงซ้อนผมได้นะครับ ประมาณ2ผมนะครับ ก็อันดับต่อมาเรานะครับ อยากจะเห็นผมซ้อนใช่ไหมครับเราก็ต้อง รี save นะครับ save เลขอะไรก็ได้นะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับเรานะครับก็เราไปกดที่เสื้อผ้าตรงนี้นะครับ ตอนนี้นะครับเราตัวเรานะครับก็ ผมซ้อนเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับตอนนี้เราสามารถใส่ผมซ้อนนะครับ ประมาณ2ชิ้นได้แล้วนะครับ ทุกคน อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นบั๊กที่ไม่มีใครรู้นะครับทุกคนวิธีการทำผมซ้อนเนาะ เราครับยังสามารถทำแบบอื่นได้นะครับสมมติถ้าผมทำอย่างนี้นะครับ นี่ผมต้องใส่ผมซ้อนแบบนี้นะครับ ซึ่งผมนะครับทำมานานมากเลยนะครับ คนแต่ไม่ได้เปิดคลิปไว้ให้เนาะนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ จบไปแล้วนะครับคนงั้นก็ขอบอกข่าวสารช่องผมก่อนนะครับ ซึ่งช่องผมนะครับก็บอกไว้นะครับว่าจะไม่ทำทุกวันนะครับ ส่วนเรื่องโปรแจกวันจันทร์นะครับ ก็ไม่ได้แจกโปรแล้วเนาะเพราะช่วงนี้ก็ไม่อยากเล่นโปรนะครับส่วนของงดประมาณเล่นโปรแบบ โปรแปลกๆใน map Brookhaven ก่อนนะครับคน โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่นะครับทุกคน